สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Thunder Channel ของเรานะครับ แล้ววันนี้ครับ พี่ตีจัดมาให้อีกแล้วสำหรับเจ้า Kawasaki Z เก้าร้อย SE Special Edition สีแดง ต้องบอกต้องบอกเลยว่าล็อตนี้เข้ามาใหม่ ห้า คัน สวยทุกคันเลยครับ เลขไมล์เนี่ย โอ้โห หลักพันทุกคัน รถคันนี้ก็เช่นกันนะครับ เลขไมล์วิ่งมาเท่าไหร่ ขออนุญาตเปิดดูแป๊บหนึ่ง ซื้อมาหลายคันจำไม่ได้ สองพันสี่ร้อย กิโลเมตรเท่านั้น นี่มาพร้อมกับท่อแต่ง Divo นะครับ โอ้โห แบบต้องบอกว่าถูกใจขาซิ่งแน่นอน รถคันนี้เป็นรถใช้มือเดียวด้วยนะครับ อ่ะ มารีบมาชมกันดีกว่าว่าสวยยังไง รถคันนี้ครับ เลขไมล์วิ่งเพียง สองพันสี่ร้อย กิโลเมตรแท้นะครับ เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคัน กุญแจให้มาครบ สอง ดอกแบบนี้ นี่วินดูนะครับ แผงคอบนหัวโช้คบนเดิมสวยนะครับ ไม่มีถลอก ไม่มีรอยนะ แฮนด์ยังเป็นแฮนด์เดิมอยู่ ประกับไฟฟ้าเดิม ตัวหนังสือไม่มีละลาง ปลอกแฮนด์เดิมครับ ไม่มีสึกนะครับ ยางยังนิ่มอยู่ กระจกไฟแฮนด์แต่งทรง CRG มือคลัตช์เป็นแบบก้านเหรียญ ปรับระดับได้นะครับ แล้วก็ไม่คดไม่งอรวมถึงนี่มือเบรกด้วยก็ก้านเหรียญเช่นเดียวกันไม่คดไม่งอนะครับ ชุดครอบถังเดิมน็อตเดิมนะครับ แล้วก็ถังน้ำมันเป็นสีแดงเดิมสดๆแบบนี้ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับคันนี้มาพร้อมกับสติ๊กเกอร์กันฝาถังเป็นคาร์บอนแท้แบบเป็นของแต่งมาให้ด้วยสติ๊กเกอร์ warning ก็มีมาให้ครบสติ๊กเกอร์กันถังจากศูนย์ก็มียังอยู่ครบเลยแบบนี้ เบาะนั่งเดิมสวยนะครับ ไม่มีขาดไม่มีรูคันนี้มีฝาครอบเบาะมาให้เป็นเบาะซ้อนเดิมมาให้ด้วยนะมา ชิวหน้าแต่งนะครับจากศูนย์ให้มาแบบนี้เลยแล้วก็นี่ไฟเลี้ยวคู่หน้าเป็นแบบ แอล อี ดี นะติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ โคมไฟหน้าเดิมสวยไม่มีรอยหินนะครับ นี่หลอดไฟด้านหน้าเป็นแบบหลอดไส้นะฮะ บังโคลนหน้าเดิมครับไม่มีแตกร้าวนะครับเอาเป็นว่ายางหน้าหลังยังคงเป็นยางเดิมติดรถจากศูนย์นะครับจากตลอดสอดแม็กลายนี้เลยนะครับแล้วก็นี่ครับล้อหน้าหลังนะครับขอบล้อไม่มีถลอกไม่มีดุ้ง จานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยจริงๆนะครับเห็นไหมฮะกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งขวาครับไม่มีรอยหิน กันล้มล้อหน้าไม่มีรอยล้มนะดูได้เลยครับอ่าคาลิปเปอร์ด้านหน้าจากนิชชินนะไม่มีรอยล้มรอยสไลด์นะครับกาบหม้อน้ำแต่งจากศูนย์ก็ติดมาให้ด้วยแบบนี้นะฮะคอท่อด้านหน้าดูโอ้โหคอท่อสวยใสมากๆไม่มีคราบขี้ดินเลยนะฮะแล้วดูหน้าเครื่องดิ แห้งๆนะครับไม่มีหยดเยิ้มนะครับฝาวงฝาวาล์วนี่เวียนดู โอ้โหไม่มีไม่มีเยอะไม่มีคราบกาวคันนี้มีกันล้มด้านข้างมาให้ด้วยอีกหนึ่งตำแหน่งไม่พอกันล้มคาดเครื่องเดิมจากศูนย์ก็ยังอยู่ กันแข้งนะครับฝั่งขวาก็ยังติดอยู่ตำแหน่งเดิมทุกจุดเลยไม่มีระล้มล้มแปะเลยนะครับพักเท้าฝั่งขวาเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักขาเหยียบเบรกหลังก็ไม่มีคดไม่มีงอนะครับอาชีพคันนี้มาฟังเสียงท่อหน่อยว่าไดโวตัวนี้จะเป็นยังไงดังแค่ไหนลั่นแค่ไหน เอ ลั่นจริงๆนะครับไม่ผิดหวังครับสำหรับไดโวนะฮะนี่นะครับสวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยล้มรอยกระแทกนะครับจานเบรกด้านหลังเต็มๆนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ ขอบล้อด้านหลังครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งเช่นเดียวกันรวมถึงยางหลังด้วยก็คงยังคงเป็นยางเดิมติดรถมาจากศูนย์เพราะนี่คือ สองพัน กิโลเมตรแท้ๆ ท้ายสั้นแต่งนะครับจาก Max Speed นี่นะครับไฟท้ายเดิมนะครับมาบั้นท้ายเดิมสวยไม่มีบิดเบี้ยวนะครับศูนย์ตรงแน่นอนครับคันนี้ ถัดมาในส่วนของฝั่งซ้ายยังคงเป็นโซ่สเตอร์เดิมๆอยู่นะครับแล้วก็สวิงอาร์มฝั่งซ้ายเดิมนะครับสติ๊กเกอร์ warning ต่างๆนี่อยู่ครบนะฮะเห็นไหมครับ พักเท้าฝั่งซ้ายเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันเกียร์ไม่มีคดไม่มีงอแข้งเครื่องฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยล้มล้มแปะ ฝาวาล์วต่างๆนะครับไม่มีรั่วซึมไม่มีคราบกาวอ่าเห็นไหมครับให้ดูกันใกล้ๆ อ่ะถัดมาในส่วนของหน้าเครื่องฝั่งซ้ายกันบ้างบินมาดูแห้งๆใสๆคอท่อสวยไม่มีบุบไม่มีกระแทกนะครับเห็นไหมครับเนียบเหมือนใหม่จริงๆนะฮะมา กระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินไม่มีรอยล้มรอยสไลด์นะครับแล้วดูจานเบรกด้านหน้าฝั่งซ้ายครับก็เป็นแค่รอยสัมผัสด้านขวาเลยนะครับเพราะนี่คือ สองพัน กิโลเมตรแท้นะฮะ เอาละครับเป็นยังไงบ้างสำหรับเจ้า Kawasaki แซด เก้าร้อย Special Edition คันนี้ต้องบอกเลยว่า สวยเนียบจริงๆใครหาอยู่นะครับตอนนี้เรามีเรามีมาทั้งหมดหกคันนะสีแดงห้าสีน้ำเงินหนึ่ง นี่คือหนึ่งในหกคันที่สภาพสวยเหมือนกันใครมาก่อนได้ก่อนใครมาก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อนครับมีโปรโมชั่นด้วยครับตอนนี้นะครับกับโปรโมชั่นฟรีค่าจัดไฟแนนซ์รีบๆมาครับแล้วเจอกันที่ร้านครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ